สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะนักเรียนก็จะยังคงอยู่กับบทเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการลบกับคุณครู Nureen N นุกูลค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ครูก็จะมาอธิบายในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ซึ่งเป็นโจทย์ที่มีการคิดหลายขั้นตอนนะคะ ไม่รอช้าค่ะ เราไปดูตัวอย่างในหนังสือแบบฝึกหัดกันเลย
สำหรับโจทย์ปัญหาที่ครูจะมาอธิบายให้นักเรียนได้เข้าใจกันในวันนี้นะคะ เป็นโจทย์ปัญหาในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนหน้าที่ หกสิบสอง ค่ะ ซึ่งในหน้านี้นะคะ คำสั่งของเราก็คือจงเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำค่ะ แสดงว่านักเรียนทำแค่สองส่วนนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วก็แสดงวิธีทำแค่นั้นค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ โจทย์ข้อที่หนึ่งนักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ โรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าใช้กระดุมติดเสื้อนักเรียนไป เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ เม็ด ใช้ติดเสื้อเชิ้ตน้อยกว่าเสื้อนักเรียน เก้าพันสามร้อยสิบหก เม็ด และใช้ติดเสื้อโปโลน้อยกว่าเสื้อเชิ้ต หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เม็ด คำถามในข้อนี้ก็คือโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าใช้กระดุมติดเสื้อโปโลไปกี่เม็ด ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเรามาทำความเข้าใจกับข้อมูลที่โจทย์ให้ และก็สิ่งที่โจทย์ถามกันก่อนนะคะ ค่ะ สำหรับสิ่งที่โจทย์ให้นะคะ ก็คือข้อมูลที่โจทย์ให้มาในข้อนี้นะคะ ก็คือโรงงานตัด เย็บเสื้อผ้าโรงงานแห่งนี้นะคะ เขาใช้กระดุมในการติดเสื้อนะคะ ก็จะมีติดเสื้อนักเรียนค่ะ ที่เขาบอกจำนวนมาเลยก็คือ เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ เม็ด ต่อมานะคะ ก็นำไปติดเสื้อเชิ้ตค่ะ เขาไม่บอกนะคะว่ามีกี่เม็ดที่ใช้ติดเสื้อเชิ้ต แต่บอกว่าน้อยกว่าติดเสื้อนักเรียน เก้าพันสามร้อยสิบหก เม็ดค่ะ และต่อมานะคะก็คือใช้ติดเสื้อโปโลค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้บอกอีกว่าติดเสื้อโปโลกี่เม็ด แต่บอกมาว่าติดน้อยกว่าติดเสื้อเชิ้ต หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เม็ดนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะคำถามนะคะ เขาก็ถามว่าโรงงานแห่งนี้ใช้กระดุมในการติดเสื้อโปโลไปกี่เม็ด ซึ่งเสื้อโปโลนะคะก็คือตรงนี้นี่เอง ซึ่งบอกว่าน้อยกว่าติดเสื้อเชิ้ต หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เม็ดนะคะ นั่นหมายความว่าเราก็จะต้องรู้ก่อนว่าเสื้อเชิ้ตเนี่ยติดไปกี่เม็ด เราถึงจะรู้ว่าโปโลน้อยกว่าเสื้อเชิ้ตแล้วเป็นคำตอบเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราก็ไปดูตรงเสื้อเชิ้ตค่ะ เสื้อเชิ้ตโจทย์ได้บอกมาไหมคะนักเรียนว่ากี่เม็ด อ่า โจทย์ไม่ได้บอกเรามานะคะว่าติดเสื้อเชิ้ตกี่เม็ด แต่โจทย์บอกเราว่าติดน้อยกว่าติดเสื้อนักเรียน เก้า พันสามร้อยสิบหก เม็ดนั่นเองค่ะ ซึ่งกระดุมที่ใช้ติดเสื้อนักเรียนเรารู้ไหมคะนักเรียนว่ากี่เม็ด อ่า ตรงนี้เลยค่ะ โจทย์บอกเรามาแล้วค่ะว่า เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ เม็ด ซึ่งติดเสื้อเชิ้ตเนี่ยน้อยกว่า เจ็ดหมื่น ตรงเนี้ยค่ะ เก้าพันสามร้อยสิบหก เม็ด เราอยากรู้ว่าติดเสื้อเชิ้ตตรงนี้กี่เม็ดเราทำยังไงคะ อ่า หลายคนอาจจะมีคำตอบให้คุณครูแล้วนะคะ นั่นก็คือการนำ เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ ตรงนี้นะคะ มาลบกับอะไรคะ เก้าพันสามร้อยสิบหก นั่นเอง เพราะว่าอะไรคะนักเรียน เพราะเขาบอกว่าน้อยกว่านั่นเอง น้อยกว่าเราก็จะต้องนำมาลบนะคะ ซึ่งพอเรานำจำนวนนี้มาลบกับอันนี้แล้ว เราก็จะได้คำตอบของกระดุมที่ใช้ติดเสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตนั่นเองค่ะนักเรียน อ่า เรามาดูที่ประโยคสัญลักษณ์กันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกเลยใช่ไหมคะ ก็คือเรานำ เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ ลบกับ เก้าพันสามร้อยสิบหก ใช่ไหมคะ เราก็จะทราบข้อมูลของเสื้อเชิ้ตตรงนี้ ต่อมาค่ะ คำถามนะคะ เขาถามเสื้อโปโลใช่ไหมคะ เราก็มาดูข้อมูลของเสื้อโปโลค่ะ เขาบอกว่าติดเสื้อโปโลน้อยกว่าติดเสื้อเชิ้ตอีก เป็นยังไงคะนักเรียน แสดงว่าน้อยกว่าเสื้อเชิ้ตนะคะ ตรงนี้ที่เราเขียนไปเมื่อกี้ ตรงนี้เป็นวงเล็บแล้วใช่ไหมคะ ในวงเล็บตรงนี้ค่ะ ในวงเล็บตรงนี้ก็คือเสื้อเชิ้ตนั่นเอง ครูจะเขียนแบบนี้เพื่อให้นักเรียนมองเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ ที่เราคิดในวงเล็บตรงนี้ก็คือเสื้อเชิ้ตใช่ไหมคะนักเรียน ทีนี้เนี่ยน้อยกว่าอีกเสื้อโปโลตรงนี้ค่ะ ติดน้อยกว่าอีก หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร นั่นแสดงว่าเสื้อเชิ้ตได้เท่าไหร่ก็จะต้องไปลบกับ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อีกนั่นเองค่ะ เราก็จะได้คำตอบของกระดุมที่ใช้ติดเสื้อโปโลนั่นเองค่ะ และนี่คือประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้นะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ และเมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์มาแบบนี้แล้วนะคะ เราจะทำการคิดตรงไหนก่อนคะ อ่า แน่นอนค่ะ เราจะต้องคิดในวงเล็บก่อนนั่นเองค่ะ เราก็นำข้อมูลของในวงเล็บนะคะ มาเขียนค่ะ ในวงเล็บจำนวนแรกนะคะ ตัวตั้งของเราก็คือ เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะต้องไปนำข้อความค่ะ อ่า นำข้อความของ เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ มาเขียนค่ะ ข้อความนี้ก็คือใช้กระดุมติดเสื้อนักเรียนไป ก็คือ เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ เม็ดนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ ตัวเลขต่อมาก็คือ เก้าพันสามร้อยสิบหก นะคะ เราก็นำข้อความของ เก้าพัน สามร้อยสิบหก นะคะ มาเขียนค่ะ ติดเสื้อเชิ้ต น้อยกว่าติดเสื้อนักเรียน ก็คือ เก้าพันสามร้อยสิบหก นะคะ นักเรียนพยายามเขียนให้ตรงหลักกันนะคะ เพื่อที่จะได้มาลบง่ายค่ะ อ่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาทำการลบกันเลยค่ะนักเรียน ศูนย์ลบหก ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้นะคะ ศูนย์ก็จะต้องไปยืมห้า ห้าก็จะเหลือสี่ ศูนย์ก็จะกลายเป็นสิบค่ะ สิบลบหกนะคะ ก็จะได้เท่ากับสี่ค่ะ ต่อมาค่ะ สี่ลบหนึ่งก็จะได้เท่ากับสามค่ะ หกลบสามได้เท่ากับสามนะคะ แล้วก็สามลบเก้าลบไม่ได้ค่ะ ก็ไปยืมเจ็ดมาหนึ่งเป็นสิบสาม เจ็ดก็จะเหลือหกนะคะ สิบสามลบเก้านะคะ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สี่นั่นเองค่ะ แล้วก็หกไม่มีตัวลบนะคะ ก็เขียนได้เลย ตรงนี้นะคะ เป็นตัวที่เรายืมมานั่นเองค่ะ อ่า เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ อ่า เหมือนที่ครูเคยบอกนักเรียนค่ะว่าให้เราขีดเส้นใต้นะคะ ตรงนี้เพื่อเป็นการคั่นไว้นะคะ และเมื่อเราได้ตรงนี้นะคะ หน่วยของเราก็คือเม็ดนั่นเอง เพราะมันเป็นกระดุมใช่ไหมคะ ส่วนข้อความที่เราจะนำมาเขียนข้างหน้านะคะ พอเรานำมาลบนะคะ เสื้อเชิ้ตน้อยกว่าติดเสื้อนักเรียน เก้าพันสามร้อยสิบหก เม็ดใช่ไหมคะ พอเรานำมาลบเนี่ย เราก็จะทำให้เรารู้ของกระดุมที่ติดเสื้อเชิ้ตใช่ไหมคะ เราก็เขียนเลยค่ะ ใช้กระดุมติดเสื้อเชิ้ต อ่า เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ แสดงว่าเราเนี่ยได้คำตอบในวงเล็บนี้แล้วใช่ไหมคะ เราได้คำตอบเท่าไหร่ เราก็จะต้องนำมาลบกับ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งจะทำให้เรารู้ข้อมูลของกระดุมที่ใช้ติดโปโลนะคะ นักเรียน นักเรียนก็นำข้อความของ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตรงนี้นะคะ มาเขียนได้เลยค่ะ ใช้กระดุมติดเสื้อโปโลน้อยกว่าเสื้อเชิ้ต กี่เม็ดคะ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เม็ดนั่นเองค่ะ แล้วเราก็นำมาลบกันนะคะ ตรงนี้ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นเพื่อเป็นการคั่นให้นักเรียนรู้ว่า อ๋อ ตรงนี้เราจะทำการลบสองจำนวนนี้นะ ต่อมาค่ะ มาลบเลยค่ะ สี่ลบศูนย์นะคะ ก็จะได้เท่ากับสี่ค่ะ สามลบเจ็ดนะคะ ลบไม่ได้นะคะ สามก็จะต้องยืมสามมาหนึ่ง สามนี้ก็จะเหลือสองค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสิบสามนะคะ สิบสามลบเจ็ดก็จะได้เท่ากับหกค่ะ สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งนะคะ ถัดมาค่ะ สี่ลบหกลบไม่ได้นะคะ ก็จะต้องไปยืมมาหนึ่งก็จะกลายเป็นสิบสี่ หกให้เพื่อนยืมไปก็จะเหลือห้านะคะ สิบสี่ลบกับหกนะคะ ก็จะเหลือแปดนั่นเองค่ะ และห้าไม่มีตัวลบนะคะ ก็นำมาเขียนได้เลยค่ะ หน่วยเป็นเม็ดนะคะ ตรงนี้ก็หน่วยเป็นเม็ดเหมือนกัน เพราะเป็นกระดุมนะคะ อ่า คุณครูก็จะวงตรงนี้ให้นักเรียนเห็นชัดขึ้นนะคะ ที่เรายืมมา อ่า เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะได้คำตอบก็คือ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เม็ด ซึ่งเป็นกระดุมที่ใช้ติดอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นกระดุมที่ใช้ติดเสื้อโปโลนั่นเอง เราก็เขียนนะคะว่าใช้กระดุมติดเสื้อโปโล อ่า ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เม็ดนั่นเองค่ะ และเราก็มาทำการเขียนตอบกันนะคะ เราก็มาเขียนได้เลยค่ะว่าใช้กระดุมติดเสื้อโปโล แล้วก็เขียนเป็นเลขไทยนะคะ ก็คือ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เม็ดนั่นเองค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำเป็นตัวที่ครูเขียนเป็นพิมพ์ดีกว่านะคะ เพื่อให้นักเรียนมองง่ายขึ้นค่ะ และอันนี้นะคะก็คือวิธีทำเหมือนกับที่ครูทำให้นักเรียนดูเมื่อตะกี้ค่ะ แต่ตรงนี้นะคะมันเป็นตัวพิมพ์ ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยดูง่ายขึ้นนะคะ ในการที่จะนำไปเขียนในแบบฝึกหัดของนักเรียนค่ะ นักเรียนสามารถเขียนลงในแบบฝึกหัดของนักเรียนไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนเรามาดูการตรวจสอบคำตอบและความสมเหตุสมผลกันนิดนึงนะคะ นั่นก็คือคำตอบที่เราได้นะคะ ก็คือ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เม็ดนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นยังไงคะ น้อยกว่าทั้ง เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ ตรงนี้ และก็ หกหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบสี่ ตรงนี้ที่เราคิดได้ ซึ่งน้อยกว่าทั้งสองจำนวนนี้ แสดงว่า ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ เดี๋ยวครูจะขึ้นจอนี้ค้างไว้นะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เขียนลงในแบบฝึกหัดของนักเรียนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้ฟังครูอธิบายโจทย์ปัญหาการลบในแบบฝึกหัดของนักเรียนแล้ว นักเรียนเกิดความเข้าใจมากขึ้นไหมคะอ่าสุดท้ายนี้นะคะ ครูก็ขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือของนักเรียน เพื่อที่จะเป็นการทบทวนความรู้ของนักเรียน และทำให้นักเรียนไม่ลืมบทเรียนที่ครูได้อธิบายไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็ขอจบการอธิบายการสอนคณิตศาสตร์ของเราไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ